สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวริมลณี ภูชุม เลขที่ 35 ม.6/8 วันนี้จะมาท่องสารประกอบไฮโดรคาร์บอนและสารอินทรีย์ค่ะ C1 มีเทน C2 อีเทน C3 โปรเพน C4 บิวเทน C5 เพนเทน C6 เฮกเซน C7 เฮปเทน C8 ออกเทน C9 โนเนน C10 เดเคน O ออกซีอีเทอร์ OH ไฮดรอกซิลแอลกอฮอล์ฟีนอล CO คาร์บอนิลคีโตน COH คาร์บอกซาลดีไฮด์แอลดีไฮด์ COO ออกซีคาร์บอนิลเอเทอร์ COOH คาร์บอกซิลกรดอินทรีย์ NH2 อะมิโนเอมีน CONH2 เอไมด์เอไมด์ C1 มีเทน C2 อีเทน C3 โปรเพน C4 บิวเทน C5 เพนเทน C6 เฮกเซน C7 เฮปเทน C8 ออกเทน C9 โนเนน C10 เดเคน O ออกซีอีเทอร์ OH ไฮดรอกซิลแอลกอฮอล์ฟีนอล CO คาร์บอนิลคีโตน COH คาร์บอกซาลดีไฮด์แอลดีไฮด์ COO ออกซีคาร์บอนิลเอเทอร์ COOH คาร์บอกซิลกรดอินทรีย์ NH2 อะมิโนเอมีน CONH2 เอไมด์เอไมด์ ขอบคุณค่ะ